ราคาทองคำปิดไตรมาสแรกของปีนี้ลงเกือบ 5% อยู่ที่ประมาณ 78.66 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ 1,550 ถึง 1,675 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทางด้านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยราคาทองคำ คุณกมลธัญ พรไพศาลวิจิตร มองว่าราคาทองคำไตรมาสแรกปีนี้ รับผลกระทบจากแรงขายของผู้เล่นรายใหญ่
การปรับตัวลงของราคาทองคำในช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับโดยเราอ้างอิงจากราคาทองคำในประเทศเนี่ยนะครับปรับตัวลดลงประมาณ 8.45% นะครับซึ่งต้องเรียนว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจาก2ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือการอ่อนตัวลงของราคาทองคำในตลาดโลกนะครับโดยราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยอ่อนตัวลงประมาณ 4.6% นะครับก็เป็นแรงขายจากบรรดากองทุนขนาดใหญ่นะครับเราจะเห็นว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับกองทุนขนาดใหญ่ที่มีการถือครองทองคำเนี่ยนะครับมีแรงขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัว SPDR นะครับรวมไปถึงในเรื่องของ ข่าวคราวว่านักเก็งกำไรที่เป็นรายใหญ่เนี่ยนะครับมีการขายทำกำไรเช่นกันนะครับอย่างคุณจอร์จโซรอที่มีการขายในช่วงไตรมาส 4 ปีที่แล้วนะครับตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นมุมมองหรือ sentiment ในเชิงลบกับราคาทองคำแล้วก็ทำให้มีการอ่อนตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของการแข็งค่าของค่าเงินบาทนะครับเราต้องเข้าใจว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเงินบาทก็มีการแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจากฟันโฟที่ไหลเข้านะครับโดยสภาพคล่องในตลาดโลกที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้ลักษณะของการเคลื่อนย้ายของเงินทุนเนี่ยนะครับเข้ามาเก็งกำไรในประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่โดยเฉพาะประเทศเศรษฐกิจที่ มีแรงจูงใจในส่วนของการลงทุนค่อนข้างมากนะครับอย่างไทยเป็นต้นนะครับก็ทำให้ตรงนี้เองเนี่ยทำให้เงินบาทมีการแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปัจจัยที่เป็นตัวชี้วัดแนวโน้มของราคาทองคำในไตรมาสแรก เรื่องของภาวะหน้าผาทางการคลังหรือ Fiscal Cliff ของสหรัฐ เรื่องวิกฤตการเงินยุโรป รวมถึงนโยบายผ่อนคลายทางการเงินของธนาคารกลางประเทศต่างๆ หลังจากการแก้ไขปัญหาหน้าผาทางการคลังผ่านไป ตัวเลขตลาดแรงงานของสหรัฐ ถือเป็นปัจจัยที่มีผลต่อราคาทองคำโดยตรง ซึ่งอัตราการว่างงานสหรัฐในเดือนมกราคม 2556 อยู่ที่ระดับ 7.9 ส่วนเดือนกุมภาพันธ์ 2556 ลดลงอยู่ที่ระดับ 7.7 และการลดลงของอัตราการว่างงานครั้งนี้ ส่งผลต่อการลงทุนในทองคำ โดยมีแรงขายออกมาค่อนข้างมาก ทำให้ราคาทองคำช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ร่วงลงแตะที่ระดับ 1,554 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ส่งผลทำให้ภาพรวมของราคาทองคำกลับเป็นแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจน ส่วนปัจจัยจากทางฝั่งยุโรปที่สร้างความผันผวนให้กับตลาดทองคำไม่น้อยในช่วงเดือนมีนาคม โดยเฉพาะวิกฤตหนี้ยุโรปที่มีผลต่อการลงทุน ความกังวลด้านการเมืองอิตาลี และปัญหาการเงินของไซปรัส กลับมาเป็นชนวนปัญหาต่อภาคการเงินของยุโรปอีกครั้ง จึงเห็นได้ว่าเดือนมีนาคมราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.2% ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ส่วนปัจจัยจากทางฝั่งของเอเชียที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำเช่นกันคงหนีไม่พ้นเรื่องของการใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินเพิ่มมากขึ้น เพราะผลกระทบจากมาตรการของ QE สหรัฐ ส่งผลให้ค่าเงินประเทศเกิดใหม่แข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง ทำให้ธนาคารกลางหลายประเทศ เริ่มมีการเข้าดูแลค่าเงินให้อ่อนค่าลง อย่างธนาคารกลางญี่ปุ่นและธนาคารกลางจีน โดยการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบมากขึ้น ส่งผลต่อเงินทุนไหลเข้ามาในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้น ที่มีผลตอบแทนดีกว่าทองคำ ทั้งนี้ราคาทองคำได้มีการปรับตัวลดลง ทำให้สถาบันและกองทุนชั้นนำของโลก ได้มีการปรับการคาดการณ์ราคาทองคำลงเช่น Bank of America Merrill Lynch Citigroup Goldman Sachs JP Morgan และ Thomson Reuters GFMS ซึ่งมีการประมาณการเฉลี่ยที่ 1,730 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถึง 1,750 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ นอกจากนี้กองทุนใหญ่ๆ อย่าง SPDR ได้มีการลดการถือครองทองคำลงในไตรมาสแรกถึง 129.56 ตัน แสดงถึงมุมมองเชิงลบต่อทิศทางของราคาทองคำ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในไตรมาส 2 ทางผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์ส คุณศิริลักษณ์ประโกติปภา มองว่าราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ 1,550 ถึง 1,670 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยเชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐจะยังไม่มีนโยบายและการยกเลิกมาตรการ QE และติดตามสถานการณ์การเงินการเมืองของยุโรป จะเป็นปัจจัยหลักต่อความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในไตรมาส 2
สำหรับไตรมาส 2 มีประเด็นที่เป็นปัจจัยบวกสำหรับราคาทองคำบ้างนะคะก็คงจะเป็นมาจากทางสหรัฐอเมริกาเองการประชุมเฟดนะคะก็คงยังยืนยันว่าจะใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ยังใช้ QE ต่อไปนะคะส่วนประเด็นของทางยุโรปนะคะการเมืองก็น่าจะมีผลกับราคาทองคำพอสมควรนะคะถ้าเกิดการเมืองอิตาลียังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะเราก็ในช่วงต่อไปถึงใกล้ๆไตรมาส 3 นะคะก็จะมีการเลือกตั้งของเยอรมันด้วยนะคะตรงนี้เป็นปัจจัยนะคะที่มีผลกับราคาทองคำนะคะถ้าเกิดยังรุ่งเหยิงต่อนะคะอาจจะมีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยส่วนประเด็นที่เป็นปัจจัยลบนะคะคงมาจากตัวเลขเศรษฐกิจโลกนะคะถ้าออกมาดีขึ้นนะคะนักลงทุนก็ยังน่าจะโยกย้ายไปสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นนะคะ ประเด็นต่อไปก็คงเป็นแรงเทขายจากนักลงทุนรายใหญ่นะคะเพราะว่าตอนนี้มุมมองเขาก็มีการลดพอร์ตการลงทุนในทองคำนะคะอย่างจอร์จ โซรอสที่เป็นพ่อมดการเงินนะคะก็ลดการถือทองในกองทุน ETF นะ
แม้ว่าราคาทองคำในปีนี้จะออกสตาร์ทไม่สวยนัก แต่เส้นทางของทองคำไตรมาส 2 ท่ามกลางสภาพคล่องที่ล้นหลาม อาจให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ และเป็นแหล่งพักความเสี่ยงได้